สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูไก่ทอดสมุนไพรบอกเลยว่ากรอบหอมอร่อยเครื่องสมุนไพรมากๆ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ จะใช้เป็นส่วนปีกกลางไก่นะครับ ห้าร้อย กรัม หรือประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ ให้เราหั่นแบ่งครึ่งเลยครับ หั่นปีกไก่แบ่งครึ่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหมักปีกไก่กันเลยครับ ซอสปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา และเพิ่มความอร่อยด้วยซอสพริกมังกรไฟขวดนี้เลยครับ เพราะเป็นซอสพริกที่ทำกินกันในครอบครัวมาหลายสิบปีนะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ส่งมอบความอร่อยกลมกล่อมเผ็ดร้อนและดีต่อสุขภาพให้กับเพื่อนๆนะครับ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศสดสะอาดประกอบด้วยพริกสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ และผสมผสานกับสมุนไพรเครื่องเทศมากกว่า สิบ ชนิด และที่สำคัญนะครับ ซอสพริกมังกรไฟไม่ใส่น้ำตาลนะครับ และไม่ใส่สารเคมีสารปรุงแต่งทุกชนิดเลยนะครับ ให้เราใส่ซอสพริกมังกรไฟลงไป สาม ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสพริกมังกรไฟจะไปเพิ่มความหอมและเผ็ดร้อนให้กับไก่ของเรานะครับ ให้เราขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราจะได้ความหอมจากซอสพริกลอยขึ้นมาเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วให้เรานวดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะหมักไก่ของเราไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เรามาซอยตะไคร้กันเลยครับ ตะไคร้สามต้นนะครับ ให้เราหั่นเป็นท่อนๆ หั่นตะไคร้เป็นท่อนๆเสร็จแล้วนะครับ ให้เราซอยตะไคร้เป็นเส้นเล็กๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะนำตะไคร้ของเราไปตำนะครับ จะได้ตำได้ง่ายๆนะครับ และตามด้วยซอยกระเทียมจีน สิบ กีบนะครับ ใบมะกรูด สิบห้า ใบนะครับ ให้เราฉีกใบมะกรูดเลยครับ แล้วก็มีพริกแห้งนะครับ สิบห้า เม็ดนะครับ ให้เราเตรียมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตำตะไคร้กันเลยนะครับ นำตะไคร้ที่เราซอยไว้นะครับ มาตำให้ละเอียดแตกฟูเลยนะครับ แล้วก็ตำตะไคร้ของเราละเอียดจนแตกฟูแบบนี้นะครับ ให้เราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วไปทำเมนูไก่ทอดสมุนไพรกันเลยครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะครับ ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป ให้เราใช้ไฟกลางนะครับ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วให้เราใส่ไก่ลงไปทอดให้สุกเหลืองกรอบเลยครับ ให้เราหมั่นพลิกไก่ไปพลิกไก่มาด้วยนะครับ เขาจะได้สุกเหลืองกรอบทั่วๆนะครับ ทอดไก่มาได้สักระยะนะครับ ตอนนี้เนื้อไก่ของเราเริ่มสุกเหลืองนะครับ ให้เราใส่ตะไคร้ของเราลงไปเลยครับ แล้วให้เราทอดตะไคร้ของเราให้สุกเหลืองแตกกลิ่นหอมเลยนะครับ ตอนนี้ตะไคร้ของเราสุกเหลืองและแตกกลิ่นหอมแล้วนะครับ ให้เราใส่กระเทียมจีนซอยลงไปเลยครับ แล้วให้เราทอดต่อนะครับ ทอดให้ทุกอย่างสุกเหลืองกรอบยิ่งๆขึ้นไปนะครับ และเพิ่มสีสันด้วยใบมะกรูดและพริกแห้งนะครับ ใส่ลงไปทอดให้สุกกรอบนะครับ เสร็จแล้วตักทุกอย่างขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วจัดเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูไก่ทอดสมุนไพรสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เนื้อไก่จะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ และที่สำคัญไก่จะมีความหอมจากเครื่องเทศที่ผสมผสานอยู่ในซอสพริกมังกรไฟที่เราหมักไก่ของเรานะครับ ยิ่งได้จิ้มกินกับน้ำซอสพริกมังกรไฟนะครับ บอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆ เมนูนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจซอสพริกมังกรไฟขวดนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆลิ้มรสซอสพริกแท้ๆเผ็ดร้อนเข้มข้น หอมกลิ่นสมุนไพรและเครื่องเทศบางๆนะครับ รสชาติมีความเผ็ดร้อน เปรี้ยวตาม ไม่หวานนำ ไม่เค็ม และอร่อยกลมกล่อมละมุนลิ้นเลยครับเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้